สวัสดีครับ Triumph Street Twin ฮะ 900 cc ปี 2016 ครับ รถออกศูนย์เชียงใหม่ครับ กุญแจ 2 ดอก บุ๊คเซอร์วิส ครบเลยฮะ คันนี้มีท่อแต่งครับ ไฟเลี้ยว LED ครับ เป็นเลนสโมกแล้วก็ ชิวหน้าสโมกฮะ สภาพสวยใสเลยครับ สวยใสไร้ตำหนินะฮะ ก็เหมือนใหม่ครับ เจ้าของก็จอดคลุมผ้า ดูแลอย่างดีครับ service ศูนย์ครับ เช็คประวัติได้เดี๋ยว ผมพาเดินชมฮะ ฝั่งนี้ สวยใสเลยครับ เดี๋ยวผมมุด ให้ดูเลย ก็ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ออกรถ 15,000 บาทครับ จบทุกอย่างครับ ซื้อสดก็ลดกันไปครับ รายละเอียดผมจะลงในเพจนะครับ เพจ Camaro Chiangmai ครับ CAMARO Chiangmai ภาษาอังกฤษนะครับ เพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูฮะ คันนี้วิ่ง 9,900 ครับ โอเค ขออนุญาตวางสักครู่ครับ ไฟเลี้ยวเป็น LED นะฮะ